ครับระหว่างคนที่บอกว่าไม่มีความรู้อ่าหนูไม่มีความรู้เลยค่ะนะครับ ว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะไอ้คำว่าความรู้เนี่ยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในรูปแบบแรกแล้วกันนะครับเรามาอ่านโจทย์ก่อนนะครับกำหนดให้ f(x) เนี่ยเป็น พหุนามกำลังสอง อ่านโจทย์ไปเราต้องตีความแล้วเอ๊ะคำว่าพหุนามกำลังสองเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะครับในในกลุ่มคนที่จะต้องพร้อมสอบเนี่ยมันต้องขึ้นมาในหัวแล้วว่า f(x) มันคือกราฟ นะครับแล้วพหุนามกำลังสองเนี่ยมันคือกราฟพาราโบลา นะครับแล้วพาราโบลาที่ใช้ ในระดับนี้เนี่ยนะครับในระดับข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยมันก็จะมีแค่หงายกับคว่ำเท่านั้นแหละนะครับ ไอ้เปิดแถบซ้ายกับเปิดแถบขวาเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยเจอนะครับอันนั้นมันคือในระดับมหาลัยนะครับพอเรารู้ขอบเขตตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ข้ามไปดูคำถามก่อนเลยนะครับโจทย์ต้องการจะหา integrate นะครับ f(x) ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันคือพื้นที่ใต้กราฟ มันก็ต้องขึ้นมาในหัวเป็นช็อตๆนะเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่านะครับสิ่งที่น้องๆต้องการจะหาเนี่ยนะครับมันคือพื้นที่ใต้กราฟ นะครับมันคือพื้นที่ใต้กราฟทีนี้นะครับเมื่อเป็นแบบนั้นนะครับเรามาปฏิบัติต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ f(x) เป็นพหุนามกำลังสองเรารู้แล้วว่าเป็นพาราโบลาแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าหงายหรือคว่ำงั้นยังไงก็ตามเนี่ยก่อนจะเอามา integrate เนี่ยน้องจะต้องรู้สมการของ f(x) ซะก่อนนะครับ นั่นแหละคือที่มาที่นะครับ มหากาพย์อันยาวเหยียดก็จะเริ่มต้นขึ้นทันทีนะครับคือจุดประสงค์แรกคือทุกคนต้องไปหา f(x) ว่า f(x) สมการของคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับ พี่ตุ๊กก็เริ่มเลยนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้น สำหรับหลายคนเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าน้องๆที่ติดตามพี่ตุ๊กมาโดยตลอดนะครับหลายคนบอกว่าพี่หนูไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้น้องใจเย็นก่อนนะครับพี่ไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เอาตรงๆเลยนะครับพี่ไม่ได้สอนและแนะนำในสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอนะครับพี่จะสอนแบบปกติก่อน เอฟ ศูนย์ เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับก้อนนี้ก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะพี่ไม่เขียนนะครับเพราะเพราะเพราะพอ x เป็นศูนย์แล้วเนี่ยนะครับศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ อ่ามันจะเหลือเป็น c ถูกต้องไหม แต่ว่า เอฟ ศูนย์ เนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันคือหนึ่ง อ่าทันไหมครับงั้นงั้นแปลว่าอะไรครับ c เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง เท่ากับนะครับ ax กำลังสองนะครับบวกด้วย bx แล้วบวกด้วยหนึ่ง ทีนี้มันจะเหลืออีกสองตัวถูกต้องไหมครับมันจะเหลืออีกสองตัวนั่นคือพี่ต้องรู้ว่านะครับ a เล็ก กับ b เล็กนี่คือใคร อ่านะครับทีนี้ไอการที่เราจะจะหามาได้เนี่ยมันแปลว่าเราก็ต้องไปดูที่ที่โจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพี่ตุ๊กจะต้องสร้างสมการขึ้นมาอีกสอง ทีนี้นะครับจะใช้พวงนี้เราก็ต้องอิงจาก เอฟ ศูนย์ เนี่ยเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะเรามี เอฟ ศูนย์ เท่ากับหนึ่งอยู่งั้นแปลว่าพี่ตุ๊กก็ต้องหาทางทำให้ในวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งเนี่ยของ f นั้นน่ะนะครับมันเป็นศูนย์ให้ได้นะครับ ได้ไหมล่ะนะครับเป็นหนึ่งดูไหมนะครับเพื่ออะไรทำนี้เพื่ออะไรก่อนนะครับก่อนที่ลงมือทำอะไรเนี่ยน้องจะเห็นว่านะครับ ว่าไม่ได้แทนค่าไปส่งเดชนะก็ต้องดูก่อนว่าจะทำไปเพื่ออะไรทำให้ให้ก้อนนี้มันกลายเป็น เอฟ ศูนย์ ไง ทำไมถึงต้องเป็น เอฟ ศูนย์ ล่ะก็เพราะว่าโจทย์ให้มาตรงนี้ไงเนี่ย เนี่ยถูกต้องไหมงั้นอันนี้เป็น เอฟ สอง ถูกต้องไหมครับแล้วน้องก็แทนค่านะครับแทนค่าตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อ่านะครับ เอฟ ศูนย์ นั่นคือหนึ่งถูกต้องไหม F เรียบร้อยครับงั้นแปลว่าพี่ตุ๊กได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับคือ เอฟ สอง เท่ากับสาม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไรนะครับพี่ต้องไปเอาอีกหนึ่งสมการมาเพราะมันเหลือสองตัวแปรเพราะว่าจะได้ให้ก้อนนี้เป็นศูนย์เป็น เอฟ ศูนย์ บ้างไงนะครับ เพราะว่าเรามี เอฟ ศูนย์ อยู่ใช่ไหมนะครับเราก็ใช้อันเดียวนั่นแหละนะครับที่โจทย์ให้มานะครับ นะครับเนี่ยครับโจทย์ให้มาพวงนี้นะครับเนี่ยพี่ตุ๊กก็ต้องเอามาใช้นะครับพวงเดียวนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น พี่ก็เริ่มนะครับงั้นตรงนี้พี่ตุ๊กก็แทนค่าเลยนะ งั้นก้อนนี้มันคือ f เอฟ ศูนย์ นะครับพี่ตุ๊กแทน x ด้วยลบหนึ่งนะจะออกเป็น เอฟ ศูนย์ นะครับตอนนี้พี่ตุ๊กแทนค่า x ด้วยลบหนึ่งนะทุกคนทันนะครับ งั้นก้อนนี้พี่ไม่เสียเวลาเขียนแล้วนะมันคือศูนย์นะครับลบหนึ่งบวกหนึ่งคือศูนย์คือหายไปเลยนะครับลองแทนค่า x เป็นสองดูนะครับ แล้วก็ได้ออกมาสมการหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแทน x ด้วยลบสองได้มาอีกสมการหนึ่งตรงนี้นะครับมันคือสี่นะงั้นมันคือ สี่ เอ นะครับ อ่านะครับแล้วพี่ตุ๊กแทน x ตรงนี้ด้วยสองนะครับมันคือ สอง บี นะนะครับ อ่าแล้วบวกด้วยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เอฟ สอง เนี่ยนะครับก้อนนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือสามใช่ไหมนะครับพี่ตุ๊กขอมาแทนเลยนะหนึ่งนี้มาลบ นะครับย้ายหนึ่งเนี่ยมาลบกับสาม ได้สองนะขอลบตรงนี้เลยนะครับสมการหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับงั้นคราวนี้พี่ตุ๊กจะต้องแทน x ด้วยลบสอง ลบสองตรงนี้นะ นะครับเท่ากับนะครับลบสองกำลังสองได้สี่ สี่ เอ ถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ลบด้วย สอง บี อ่าพี่ย้ายไปลบกันจะกลายเป็นศูนย์ถูกต้องไหมขอสรุปตัวนี้เลยนะได้ว่าได้ a เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่าได้ a เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับพี่ตุ๊กก็เขียนเลยนะ นะครับ อันนี้นะครับ a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่เนี่ยนะครับพี่ตุ๊กก็เอาไปแทนในสมการนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เลยนะเนี่ยหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้จะได้ไหมนะครับ สอง บี มาอีกข้างนะครับขอเอาตัวนี้เลยนะนะครับ อ่าพี่ย้าย สอง บี มาอีกข้างสองไปนะครับเพราะฉะนั้น b จึงเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับว่าอันนี้เป็นสมการพาราโบลานะครับพาราโบลาเนี่ยที่ใช้มีสองรูปคือหงายกับคว่ำ เป็นอันไหนล่ะให้น้องดูที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง ตัวเลขหน้า x กำลังสองเนี่ยมันเป็นบวกถ้าเป็นบวกในกราฟจะหงาย เรา integrate เนี่ยมันคือพื้นที่ใต้กราฟ หงายเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะถ้าหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันจะต่างกันละถ้าสมมติว่ากราฟรูปนี้นะครับมันลงมาข้างล่างแบบนี้สมมตินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้องจะต้องพอดกราฟด้วยเหตุผลก็คือถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเวลาจะหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันจะมีส่วนที่อยู่บนแกนส่วนที่อยู่ใต้แกนแบบนี้นะครับที่พี่ตุ๊กระบายสีเหลืองเนี่ยนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเวลาหาพื้นที่เนี่ยมันจะต่างกันแล้วนะครับมันคนละความหมายกับการที่ กับการที่นะครับกราฟมันลอยอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับงั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่น้องหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับจากจุดไหนจุดไหนก็ตามนะครับ น้องจะเห็นว่าความหมายเนี่ยมันจะต่างกันนะครับสิ่งที่น้องต้องจะทำคืออะไรก็คือต้องหาจุดตัดแกนดูว่ามันตัดแกนแกน x หรือเปล่าเพื่อจะดูว่ามันมีส่วนหนึ่งเนี่ยลงมาอยู่ข้างใต้ไหม จะเห็นว่าขั้นตอนมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ อย่างที่พี่ตุ๊กบอกว่านะครับ ใจความสำคัญมันไม่ใช่เรื่องของของว่าความรู้เยอะ ความรู้พอหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก ความรู้พอก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทำให้ทันเวลาด้วย เนี่ยมันคือของแถม รู้เยอะ รู้จริง รู้ลึก รู้ละเอียดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันทำทันเวลาหรือเปล่า เหตุผลสำคัญของพี่ตุ๊กคือถ้ามันทำไม่ทันเวลาเนี่ย ค่ามันจะเป็นศูนย์ นะครับ เพราะว่าเพราะว่าน้องจะมีค่าเท่าคนที่ที่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันทำไม่ทัน อันนี้นะครับมันคิดได้สองอย่าง อย่างแรกคือน้องจะต้องไปใช้ความรู้เรื่องภาคตัดกรวย อ่าซึ่งก็คือพาราโบลาเป็นหนึ่งในนั้น และน้องก็จะต้องเทียบฟอร์มรูปแบบนั้น แต่อันนี้พี่ตุ๊กขอใช้ความรู้เรื่อง diff integrate มามาเล่นแล้วกันนะครับ นั่นคือพี่ตุ๊กจะหาจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ นะครับ ใครที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์คืออะไรน้องก็ไปหาคลิปทบทวนนะครับ ซึ่งก็บอกว่านะครับพี่ตุ๊ก diff หนึ่งครั้งนะ การ diff คือการเอาตัวเลขที่อยู่ข้างบนนะครับ ลงมาคูณนะครับ ลงมาคูณนะครับอ่ามันจะกลายเป็นสองส่วนสี่นะครับ กลายเป็นสองส่วนสี่ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ นะเสร็จแล้วนะครับ x ยกกำลังสองเนี่ยลดลงหนึ่งนะครับ ลบออกหนึ่งนะครับ มันจะเหลือแค่ x เดียวนะครับ x กำลังสองนะสองลบออกหนึ่งจะเหลือแค่อันเดียวนะครับ ส่วน diff เรียงตัวอีกอันนึงนะครับ ถ้ามันเป็น x กำลังหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะได้ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านะครับนะ ส่วน diff ค่าคงที่ตัวเลขเพียวๆเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือนะครับ f diff x เนี่ยนะครับในความหมายมันคือความชัน มันคือความชันที่จุดใด ๆ และจุดนั้นนะคือพี่ตุ๊กสนใจจุดที่อยู่ต่ำสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งความชันที่จุดต่ำสุดเนี่ยนะครับ วิธีการหาความชันคือลากเส้นตรงสัมผัส สัมผัสจุดนั้นที่เราสนใจ เมื่อพี่ตุ๊กลากเส้นตรงสั้น ๆ สัมผัสจุดที่เราสนใจเพื่อจะหาความชัน น้องจะเห็นทันทีว่าความชันตรงนี้เป็นศูนย์ความชันตรงนี้เป็นศูนย์ ความชันเป็นศูนย์นะครับ จุดต่ำสุดสัมผัสนะครับ ความชันจะเป็นศูนย์นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับพี่ตุ๊กก็บอกว่านะครับงั้นพี่ตุ๊กก็ตีความตรงนี้ให้เป็นศูนย์เลย เพื่อจะหาว่า x ตรงนั้นเป็นอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ตุ๊กก็นะครับย้ายข้างอันนี้นะครับมาลบนะ ย้ายหนึ่งส่วนสองเนี่ยมาหารอีกทีหนึ่ง นะครับลบหนึ่งส่วนสองหารด้วยหนึ่งส่วนสองมันคือลบหนึ่ง อ่ามันคือลบหนึ่งงั้นพี่ตุ๊กรู้แล้วนะครับว่าจุดต่ำสุดของพี่ตุ๊กเนี่ยนะครับ มันคือ x เป็นลบหนึ่ง นะครับที่เหลือคือพี่จะหานะครับว่านะครับค่า y ของมันเป็นเท่าไหร่ พี่ก็จะรู้ทันทีแล้วว่านะครับ มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับไอจุดต่ำสุดนะครับพี่ตุ๊กก็แทนค่านะครับนะพี่ตุ๊กก็แทนตรงนี้เลยนะครับนะ อ่างั้น f นะครับแทน x ไปลบหนึ่งนะครับนะจะมีค่าเท่ากับนะครับหนึ่งส่วนสี่นะลบหนึ่งยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับคูณด้วยลบหนึ่งนะครับแล้วบวกด้วยหนึ่ง เอาละครับนะพี่ครับหนึ่งนะคือสี่ส่วนสี่ป่ะ และอันนี้พี่ตุ๊กเอาสองคูณได้ไหมนะสอง สองเป็นสี่ถูกต้องไหมครับ งั้นมันแปลว่านะครับสี่ลบสองนะเหลือสองนะครับสองบวกหนึ่งเหลือสามเป็นสามส่วนสี่นะครับเป็นสามส่วนสี่ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับพี่รู้แล้วนะครับว่าจุดต่ำสุดของกราฟ งั้นที่พี่ตุ๊กวาดเนี่ยนะครับพี่ตุ๊กขอวาดใหม่นะ พี่ตุ๊กขอวาดใหม่นะครับนะครับปึ๊บเอาละครับเรียบร้อยครับนี่คือกราฟนะครับพาราโบลานะครับที่เราต้องการ จะเห็นว่านะครับกราฟเนี่ยอยู่บนแกน x นะครับไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยลงมาอยู่ใต้แกน นั่นถึงนำไปสู่การที่น้องสามารถจะ integrate ได้ อย่างราบรื่นแล้วนะครับไม่ติดก็เริ่มเลยนะครับเริ่มกระบวนการเรียบร้อยนะครับพอรู้แล้วว่ากราฟมันลอยอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับพี่ตุ๊กก็ integrate ตามปกติได้เลยครับลบสองถึงหนึ่งนะครับ x นะครับด้วยสมการเมื่อกี้นะครับที่เราได้มานะครับก็คือ integrate จากลบสองถึงหนึ่งนะครับวงเล็บนะครับหนึ่งส่วนสี่เริ่มกระบวนการ integrate นะครับพร้อมๆกันนะครับนะก็ ถ้ามันเป็นยกกำลังเท่าไหร่อยู่ก็ตามนะครับให้น้องบวกเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนะพี่ตุ๊กก็บวกเลยนะนะงั้น integrate เสร็จแล้วนะครับน้องจะได้เป็นนะครับ หนึ่งส่วนสี่คงไว้เหมือนเดิมนะนะข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องยุ่งมันนะครับ ส่วนเดิมๆเนี่ยเท่าไหร่ให้น้องบวกอีกหนึ่งนะครับแล้วเอาเลขทั้งพวงนี้ลงมาหารด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันได้เป็น x กำลังสามส่วนด้วยสาม โอเคนะทุกขอเขียนให้มัน สวยงามมากขึ้นนะครับ บวกด้วยนะครับอันนี้นะครับเดิมมันเป็นหนึ่งอยู่น้องบวกเข้าไปอีกหนึ่งนะครับตัวเลขข้างหน้าอย่าไปยุ่งเอามาเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะพี่ตุ๊กอาจจะรีบเขียนนิดนึงนะครับหนึ่งส่วนสองนะครับ x นะครับเดิมมันเป็นหนึ่งน้องบวกอีกหนึ่งนะครับมันจะเป็น x กำลังสองและเอาตัวเลขก้อนนี้ลงมาหารด้วยนะครับ ส่วนนะครับข้างหลังเนี่ยน้องเติม x เข้าไปตัวนะครับถ้ามันถ้ามันเป็นตัวเลขใดก็ตามน้องเติม x เข้าไปหนึ่งตัวจบนะครับพี่ตุ๊กก็บวกด้วย x เสร็จแล้วนะครับมันเป็น integrate จำกัดเขตนะครับหรือการหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับให้น้องขีดเส้นตรงๆลงมาหนึ่งอันนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง ข้างล่างเป็นลบสองนะครับพี่ตุ๊กก็บอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นลบสอง อ่านะครับนี่ก็คือวิธีการหา integrate จำกัดเขตนะครับและอยากให้น้องลองเองนะครับแล้วน้องจะรู้เลยว่านะครับอุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะมันคือการบวกลบเศษส่วนเนี่ยที่สำหรับหลายคนแล้ว ไม่ได้คล่องตรงนี้พี่พูดเริ่มเลยนะทุกคนก็ดูพร้อมพี่ตุ๊กนะครับ พี่จะทำเป็นสองวงเล็บลบกันนะครับ อ่านะครับทำเป็นสองวงเล็บลบกันนะครับโดยวงเล็บแรกเนี่ยพี่ตุ๊กจะแทนค่า x ด้วยตัวที่มากกว่านะนั่นก็คือแทนค่า x ด้วยหนึ่งนะครับ อ่าพี่ตุ๊กก็ใส่เลยนะ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับคูณกับหนึ่งส่วนสาม นะแทนค่า x ด้วยหนึ่งนะครับแล้วมาถึงตรงนี้นะครับพี่ตุ๊กก็แทนค่า x ด้วยหนึ่งนะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับวงเล็บแรกเสร็จแล้วนะครับอีกวงเล็บหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กแทนค่า x ด้วยลบสองนะครับ อันนี้ยกกำลังสองนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็คือลบสองนะ ขอแทนนี้เลยนะครับนะครับนะครับ อ่านะครับจะเห็นว่านะครับตรงนี้อยากให้ทุกคนลองเองนะ นะครับอยากให้ทุกคนลองเองนะครับเพราะว่าพี่ก็มีเหตุผลนะครับในการที่น้องลองเนี่ยน้องจะรู้ว่ามันติดขัดอะไรนะครับก่อนนะครับ พี่รวมนี้ก่อนแล้วกันนะ จะเห็นว่านะครับลบสองบวกกับหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ตุ๊กก็เปิดวงเล็บแล้วนะครับทุกคนครับ อ่าพอเปิดนะพี่ก็ลบด้วยนะครับลบเบิ้ลลบตรงนี้จะกลายเป็นบวกนะครับแปดส่วนสิบสอง ลบตรงนี้เจอลบตรงนี้ก็กลายเป็นบวกนะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งบวกกับหนึ่งนะครับได้ออกมาเป็นสอง กันหมดนะเขาเป็นส่วนสิบสองกันหมดนะครับพี่ตุ๊กก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาสามคูณทั้งล่างและบนแล้วกันนะครับ โอเคไหมนะครับเพื่อให้ส่วนเป็นสิบสองนะอ่าพี่ตุ๊กก็จัดนะครับ งั้นนะครับตรงนี้จะเป็นสามส่วนสิบสองนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับพี่ตุ๊กเอาเศษบวกกันนะครับสาม บวกกับแปดเป็นสิบเอ็ดแล้วบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองส่วนสิบสองนะครับก็คือหนึ่งนะครับแล้วหนึ่งมาบวกกับอีกสองตรงนี้จะกลายเป็นสาม ไปดูครับได้คำตอบแล้วครับดีใจไหมนะครับทุกคนนะครับเนี่ยครับก็ตอบช้อยหนึ่งนะครับหลายคนก็เผลอร้องออกไปด้วยเย่ อือหือ เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลองจับเวลาดูดีๆน้องจะรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีความรู้ตอนนี้นะครับไม่ต้องตกใจหรอกนะครับไม่ต้องพยายาม นะเพราะนะครับเราสามารถจะหลีกเรื่องพวกนี้ไปได้นะครับ อย่างที่พี่ตุ๊กบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยนะครับน้องดูให้ดีก่อนว่านะครับไอการที่มีความรู้เนี่ยมันทำทันเวลาหรือเปล่าถ้าพี่รู้กราฟคร่าวๆคือจบถูกต้องไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็ไม่รอช้าแล้วครับพี่ก็เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับพี่ตุ๊กก็บอกว่านะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยพี่รู้แล้วว่าหนึ่งนะครับมันคือสมการกำลังสอง พี่รู้แล้วว่าอันนี้เป็นพาราโบลาแน่นอนนะไม่หงายก็คว่ำเสร็จแล้วโจทย์ให้มาว่า เอฟ ศูนย์ คือหนึ่งพี่พอดกราฟเลยครับพอดกราฟเลยนะครับพี่ก็จัดเลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วตัวนี้เป็น x อ่าน้องเห็นว่านะครับพี่จะเข้ากระแทกเอาคำตอบเลยนะไม่รอช้านะครับเสียเวลาเปล่าๆนะครับ เอฟ ศูนย์ คือหนึ่งนะครับงั้นหมายหมายความว่านะครับ ที่ x เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ y เป็นหนึ่ง อ่านะครับ ตรงตำแหน่งที่ x เป็นศูนย์เนี่ย y เป็นหนึ่งนะงั้นพี่ทุกก็จะต้องพอตกราฟไว้หนึ่งอันแล้วนะครับตรงนี้นะครับ จุดสีเขียวที่พี่ทุกพอตเนี่ยมันคือกราฟพาราโบลารูปนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เส้นนี้จะต้องผ่านนะ ต่อไปนะครับพี่ได้จุดเดียวไม่พอนะพี่จะต้องไปเล่นเกมต่อนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับพี่ก็ต้องมาดูแล้วพี่จะแทนค่า x ด้วยอะไรนะครับ การจะแทนค่า x ด้วยอะไรเนี่ยนะครับ เราต้องไปเล็งตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเป็น เอฟ ศูนย์ หนึ่งตัวแหละ แน่นอนนะครับไม่งั้นมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับ งั้นนะครับพี่ตุ๊กก็ขอแทนค่า x ด้วยนะครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น เอฟ ศูนย์ แน่นอนนะครับ พี่ขอแทนตัวนี้ลบหนึ่งแล้วกัน โอเคไหมนะครับ พอแทนลบหนึ่งปุ๊บนะครับน้องจะเห็นว่าก้อนนี้จะกลายเป็น เอฟ ศูนย์ นะครับแล้วก้อนนี้จะกลายเป็น f ลบสอง อ่าแทนค่าตัวนี้เป็นลบหนึ่งนะครับลบหนึ่งบวกหนึ่งนะก้อนนี้จะหายนะครับก้อนนี้จะหายไปนะครับพี่ขอไม่เขียนแล้วกันนะครับ ส่วน เอฟ ศูนย์ โจทย์บอกมาแล้วว่าคือหนึ่ง เนี่ยครับก้อนนี้คือหนึ่ง อ่าก้อนนี้คือหนึ่งงั้นตอนนี้พี่ตุ๊กรู้แล้วนะครับว่า f ลบสองของพี่คือหนึ่ง คือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันคือตรงนี้ใช่ป่ะพี่ก็บอกว่านะครับ เอฟ สองเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ เอฟ ศูนย์นะครับ แล้วบวกกับหนึ่งบวกหนึ่งตัวนี้เป็นสองนะแต่ เอฟ ศูนย์นี่คือหนึ่ง นะครับ เอฟ ศูนย์นี่คือหนึ่งพี่ขอแทนตัวนี้เลยนะนะ เอฟ ศูนย์คือหนึ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้น เอฟ สองคือสาม หนึ่งบวกสองได้สาม เอฟ สองคือสามพี่ครับ พี่รู้ทันทีแล้วว่ากราฟรูปนี้ต้องหงายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรครับถ้าคว่ำมันจะไม่ผ่านจุดนี้นั่นเองโอ้โหครับ อ่านะครับ อ่าพี่อาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะน้องเห็นว่านะครับในในเวลาจำกัดเนี่ยพี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับสมการไม่รู้ไม่สำคัญ แทนค่าจุดสามจุดพี่รู้แล้วว่ากราฟคืออะไรจบแล้วนะครับกราฟรูปนี้นะครับ ขอคร่าวๆได้ไหมเพราะจะตอบแล้วนะครับนะขอคร่าวๆได้ไหมนะครับพี่ใจร้อนเหลือเกินนะครับ เขาให้หาพื้นที่ใต้กราฟนะครับน้องดูให้ดีนะครับจริงๆอ่ะน้องต้องเช็คนิดนึงด้วยซ้ำนะครับว่านะครับจุดเนี้ย จุดเนี้ยจุดต่ำสุดเนี่ยมันลงมาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าจริงๆต้องเช็คนะ นะแต่ถ้าใจร้อนนะครับมันอยู่ที่ว่าเราใจร้อนหรือมีเวลามากน้อยแค่ไหนในการกระทำแบบนั้นนะครับ โอเคไหม แต่ในนี้สมมติว่าเวลามันบีบคั้นเหลือเกินเนี่ยพี่จะต้องตีกรอบแล้วนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับ เขาต้องการจะ integrate นะครับน้องดูนะ จากลบสองถึงหนึ่งนะครับจากลบสองถึงหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กก็แรงเงาแล้วนะครับลบสองนะครับหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่นี่ครับ นั่นหมายความว่านะครับพี่ตุ๊กก็ตีกรอบแล้วนะครับ มันประมาณนี้แหละครับพี่ตุ๊กขอแรงเงานะครับงั้นพื้นที่ที่โจทย์ต้องการคือตรงนี้ครับ โอ้โหเอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะตอบแล้วนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆแบบนี้นะครับน้องจะรู้แล้วนะครับไอ้ตรงนี้นะครับคือจุดที่แหว่งนะน้องเห็นพื้นที่สีขาวนี่ไหม จุดนั้นน่ะคือจุดที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีเหลืองนะครับแต่มันจะมีจุดที่เกินไปคือจุดตรงนี้นะครับ อ่าคือสีเหลืองที่เกินตรงนั้นไปนะครับ พี่จะคิดคร่าวๆว่ามันอาจจะประมาณเท่ากันก็ได้นะครับแล้วพี่จะหาพื้นที่แล้วนะครับแล้วมันก็ใช่ด้วยนะครับเพราะว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับเนี่ยครับรูปนี้นะครับมันคือกว้างคูณยาวนะ นะครับความสูงขึ้นหนึ่งและด้านฐานนี่คือสาม สามคูณหนึ่งได้สามจบเกมนะครับพี่ตอบแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยเรียบร้อยครับน้องจะเห็นว่านะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่น้องจะเห็นว่านะครับในเวลาที่รวดเร็วพี่ได้คำตอบไปเรียบร้อยนะครับส่วนการจะเช็คว่ามันห้อยลงมาเท่าไหร่ไอจุดต่ำสุดของกราฟเมื่อกี้นะครับน้องกลับไปเช็คที่สมการนั้นนะได้เลยนะครับซึ่งน้องจะเห็นว่านะครับ เห็นไหมเห็นยังนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่พี่ตุ๊กจะแนะก็คือเรื่องของเวลานะครับ ทำได้จริงแหละแต่ทำไม่ทันเวลาเนี่ยค่ามันจะเป็นศูนย์นะครับหลายคนอาจจะฟังดูแล้วไม่ชอบพี่ก็ไม่ว่านะครับ แต่สถิติที่ออกมาเนี่ยนะครับมันบ่งบอกชัดเจนนะทั้งคณิตทั้งฟิสิกส์นะครับพี่มั่นใจว่าคนที่มีความรู้พอที่จะทำได้ทุกข้อเนี่ยมีเยอะ แต่จบด้วยการทำไม่ทันเวลานะครับมิใช่น้อยหรอกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆเด็กซิ่วจะรู้ดีนะตรง